ตั้งแต่มีลูกสาวตัวน้อยสุดน่ารักอย่างน้องเหมียวหมี่มาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัว ก็ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างคุณตู่ปิยวดี และคุณมาวินทวีผล
ทุ่มเวลาให้กับลูกแบบเต็มที่เผลอแป๊บเดียวน้องเหมียวหมี่ก็อายุได้ 3 เดือนแล้วค่ะ โดยใน IG ของคุณแม่ตู่ก็ได้ลงคลิปอัปเดตพัฒนาการของน้องเหมียวหมี่ให้ได้ชมกันเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดค่ะ คุณแม่ตู่ก็ได้อัพคลิปเผยความน่ารักระหว่างคุณพ่อกับน้องเหมียวหมี่โดยได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ภารกิจเมื่อเช้านี้ของปะปีงานนี้คุณพ่อพยายามกล่อมน้องเหมียวหมี่ให้หลับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จค่ะ ก็พาไปเล่น ดูดอกไม้ชมวิว
เดิน
แต่สุดท้ายคุณแม่ตู่ก็รับจบกล่อมน้องเหมียวหมี่นอนได้สำเร็จค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ